ไอ้รำคาญนางมาก you ไม่รำคาญเหรอ you ไม่รำคาญ
คำนี้เลย
you ไม่รำคาญเหรอนึกออกไหมแมงหวี่อ่ะบางที
คำนี้เลย
แม่เนี่ยจะ
เวลาเรานั่งอยู่มันก็แบบ มาตอนที่ตาเดี๋ยวก็จมูกก็หูมันอยู่ในหัว
พอปัดแล้วปุ๊บหายไปไหม
ปัดแล้วหายไปแป๊บเดี๋ยวก็มาเนี่ย มาอีกแล้ว คือเหมือนนางเลยไง
เออ ไม่แต่เพิ่งจบไปสงครามดอกไม้นี่
ค่ะ
อุ้ยแต่สนุกมาก
ไม่ใช่ค่ะภาพจำคือไม่รู้ว่าสนุกไม่สนุกจูบกับคิดค่ะ
เหรอ
คือกินกินโอ้โห
อ๋อฉากจูบแล้วโอ้หรอจะดีเอาได้
เออเออมีถอยมีถอยหลังก็ไปแนมตัวหน่อยเนาะ
อะไรอะไรเอาขออีกทีได้ เอายังไม่ได้นับเหรออ๋อขอโทษ
เสียงเมื่อกี้เหมือนโอเลี้ยงก้นแก้วเหมือนกันนะ เสียงโอเลี้ยงโอเลี้ยงก้นแก้วนะ อาจจะทางนี้ทางนี้จะตื่นเต้นของเราจะตื่นเต้นกับการ love scene กับน้องคริสแต่ว่าถ้าเป็นกระเทยสูงอายุอย่างเรานิดนึงจะชอบเห็นตอนตีกับคุณจันย่า
อ่า ก็คือ
โอ้โห เหนื่อยมากเลยเพราะว่าไอ้ตอนที่เราเข้าฉากด้วยกันนะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอกมันคือก่อนเข้า
เหรอทำไมอ่ะ เออ
เพราะว่าแบบว่าคือ เราเหมือนกับว่าเป็นตัวตลกของกองถ่ายอะคือเวลา
เออ
เหมือนต้องไปตีกันทุกวัน
เราอยู่ด้วยกันอะมันก็จะมากัดกัน
เออ
อะไรอย่างเงี้ยเล่นแกล้งกันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็เอาเก้าอี้มันเกชอบเอาเก้าอี้นางเนี่ยพับเก็บแล้วก็แบบเอาไปแอบหรือแบบบางทีนางนอนนอนอยู่อะก็จับแล้วก็ลากนางอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็อ้าอะไร
เออ เออเออ ตอนตอนอย่างในตอน The Face ที่พี่เกดบอกว่าซอนย่าเนี่ยเหมือนแมงหวี่
ไอ้รำคาญนางมาก you ไม่รำคาญเหรอ you ไม่รำคาญ
คำนี้เลยคำนี้เลย
you ไม่รำคาญเหรอนึกออกไหมแมงหวี่อ่ะบางทีเวลาเรานั่งอยู่มันก็แบบ
แม่เนี่ยจะ
มาตอนที่ตาเดี๋ยวก็จมูกก็หูมันอยู่ในหัว
พอปัดแล้วปุ๊บหายไปไหม
ปัดแล้วหายไปแป๊บเดี๋ยวก็มาเนี่ย มาอีกแล้ว คือเหมือนนางเลยไงคือนั่งนั่งอยู่อ่ะเดี๋ยวเสียงก็มาแล้ว ด่าพอด่ากัดตบที
อืม
นางก็เงียบเดี๋ยวก็มาอีก อะไรอีกแล้วอ่ะก็เลยต้องให้ฉายาว่า อีอะไรนะแมงวี
มันแมงหวี่
ก็เหมือนน่ะรำคาญมากอยากตบอ่ะ
เออ
อยากตบมากเลย
แต่ว่ารอบตัวแม่ก็มีแต่คนแบบเป็นมังอย่างเงี้ยยายพิมพ์ก็หนึ่งยายตือก็อีกหนึ่ง
เออ
โอ้ป้าโอ้
เออ
เออ
โหป้าตือนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างอย่างตอนรายการ รายการ
สลับ
Fake or not
ที่เรา
เหล็กไป
นะแม่
ทำเอ่อรายการรายการ
เลยสลับเหล็กเลย
The Face อะ
อ่า
คือเวลาป้าตือมาเนี่ยทีมงานเขาก็จะ brief ป้าใช่ไหมว่าป้าเนี่ยแคมเปญนี้ต้องต้องแบบว่าโอเคป้าต้องดูตรงนี้นะป้าต้องให้คอมเมนต์ตรงนี้
เออ
ค่ะ
อืม
แบบเออเออเออน่ะป้ารู้แล้วป้ารู้
ไม่ฟัง
เออเออ
แล้ว
ไม่
ไม่ฟัง
ไม่
ฟัง
ไม่
ฟังไม่ฟังแล้วพอถึงจริงๆนะก็คือไปไหนไปนู่นเลยคือคอมเมนต์นู่นนี่อะไร
ผิดคอนเซปต์ไปเลย
เฮ้ยก็ให้ดูการเดิน
เออเออ
แต่แต่แต่อะไรนู่นนี่นางไปอะไรไปด่าเรื่องนู่นเรื่องนี้บอกว่า มาทำไม มาทำไมนั่นแหละเออแล้วก็พอมาทำรายการ Fake or Not กับป้านะก็ปวดหัวเหมือนกัน
เออ
ปวดแม้
เออแม่
เพราะว่าแค่ก็นี่ไงมาละยังไม่มา
คือ
ยัง
ยัง
เดี๋ยว
ไม่มายังไม่
ต้อง
จะเชิญ
มา
ไป
มาสอง
เออเออ
ไม่แล้วคือเป็นรายการที่นั่งด่ากันอยู่แบบหนูดูแล้วชอบอี เอากูมาทำไมยาแบบด่ากันแบบด่ากันเลย ด้วยชีวิตมันมันต้องการอะไรขนาดนั้นเหรอแม่มันเหงาเหรอคะ
นี่แต่แต่ท่าทางอ่ะมันก็ไปได้ดีเพราะตอนนี้มีสปอนเซอร์เข้า
คือด่ากันจนแบบสปอนเซอร์เข้าอ่ะด่ากันจนแบบโอโอเคเอาด่ากันเลยเนาะไม่รู้ว่ามีอะไรติด
แล้วแล้วแขกรับเชิญนั่งทำอะไรนะ
มึงอะไรก็กูเกาไปเรื่อยเลยอ่ะเอออืมอืม
ก็กาวกูก็ดูเล็บดูอะไรเอายังงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้ง
อืม
โน
งิ้ง
อยู่อย่าเลยนี่มานะพูดแต่เรื่องแบบว่าเกี่ยวกับผู้ชายเกี่ยวกับเรื่องใต้สะดือหมดเลย
ทำไม
อุ้ย
เนี่ยเนี่ยมา
น่าเกลียดมาก
ไม่ก็ดูเห็นแม่เป็นตัวแบบโอ้โหแม่คือที่สุดนะนึกออกปะเป็นแบบแม่เมืองอ่ะพอพอเราได้เจอแม่เมือง
แม่ยั่วเมืองเหรอ
เออพอเราได้เจอแม่เมืองปุ๊บเราก็อยากจะแบบแชร์ประสบการณ์ประสบเออแม่ก็แบบ
อุ้ยแต่สนุกมากเทปนั้นนี่แกห้ามให้แม่แกดูเลยนะ
รู้สึก
เพราะมีแต่ มีแต่มีแต่นู่นมีแต่นี่แกหันไปมองก็บอกแม่แม่ห้ามดูรายการห้ามดูเทปนี้นะ
สนุกสนาน dynamic มันดีขอแถมอีกคนนึงเพราะคนนี้ก็เคยมาเล่าให้ฟังในรายการแล้วยังไม่
อืม
ค่ะ
ยังไม่ได้ถามกับเจ้าตัวเลย
ว่า
อ่า
แขอะที่มันตดใส่ที่นั่งตดใส่หน้าพี่เกดอะ
อ๋ อ
เกิดอะไรขึ้น
อีแขมัน เราอยู่ที่กองถ่าย
ค่ะ
ตอนนั้นคือสงครามนักปั้น
อืม
เขากำลังกินส้มตำอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
นางก็ก้มไงก้มอย่างนี้แล้วกำลังกินอร่อยอยู่
เออเออ ถ้ามันควรแกล้ง
อ๋อเพราะส้มตำ
แล้วแบบ
อะเนาะ
มันอยู่กับพื้นอย่างเงี้ยเหรอมันก็ต้องแนบ
ว่า ไม่ยืนนางก็ยืนอยู่โต๊ะอยู่อย่างนี้ไงแล้วก็ก้นมันสวย
เอ่อ จอยเอนจอยอยู่ อืม
เออ
ก้นอีแขมันแบบมันน่าจับอ่ะ
เออเชฟมันยัมมี่อ่ะ
อ่าดิฉันก็
ขนมปังบริออส
มันคมแล้วมันแบบน่าจับดิฉันก็เลยหมั่นเคี้ยวก็เลยเอารองเท้าส้นสูงเนี่ยก็แหย่ก้นเขาก็แหย่แหย่แหย่ก็อีแขก็อย่าหยุดแม่หยุด
จะแดกส้มตำจะแดกส้มตำเออ
ฉันก็ไม่เออฉันก็ไม่หยุดไง
ค่ะ
พี่เกดถ้าพี่เกดไม่หยุดนะแขจะตดใส่อ้าวก็ทานี่ใช่ปะฉันก็เลยยิ่งแหย่เลยทีนี้แทนที่จะเอาแค่เอาหัวรองเท้ามาจริงๆเอาส้นเลยแหย่แหย่เข้าไปที่ก้นเขาเลยแหย่จิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปอย่างเงี้ย
เออเออ มันมันจดยาเหน็บมันจดยาเหน็บ
แขหันมาแล้วก็ปูดใส่หน้าเลย แล้วก็แบบมันมันรู้
หน้ามาแม่แตกไหมหน้ามาแม่แตก
มันมันรู้สึกเป็นแบบ
ผม
อยู่
ผมปิว
มัน
ผม
ผม
ไม่ใช่แค่เสียงแต่มันรู้สึกลมและร้อนมาแบบว่าปูดเข้ามาดิฉันก็เลยแบบ
แบบนี้ปะ
คอมเพรสเซอร์แอร์เหมือนคอมเพรสเซอร์แอร์
เออ
อีแก แล้วก็หันไปไม่ไม่มีใครเคยทำอย่างนี้กับฉันนะตอนฉันนะนั่นแหละแหละแหละ
ผมรอนแม่ตรงเลยอ่ะพอลมพัดมาตรงเดว
สักพักลอยเลย
ใช่
ตายเลยขนตากระพือเลย
ป้าเพียมันกดลมร้อนนะ
โอ้โห รู้สึกเลยแบบเบาๆเออนั่นแหละ
ชีวิตพี่เกดเนี่ยมีแต่เรื่องมันๆมีแต่คนรอบข้างก็คือสนุกสนาน
มันมาก
เราเราชอบเล่นไงเราเป็นคนที่ขี้เล่นทะลึ่งอะไร
เออ